ผู้ว่าชัชชาตินะคะไปรับมอบตำแหน่งผู้ว่าจากทางกกต.เรียบร้อยยืนยัน confirm หมดแล้ว จากนั้นก็มาที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่เสาชิงช้าเข้าสักการะพระพุทธนวราชบพิตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่เสาชิงช้านะคะ บรรยากาศก็เริ่มจากสักการะพระพุทธนวราชบพิตรที่หน้าหอพระพุทธนวราชบพิตรก่อนจะสักการะศาลพระภูมิหลวงปู่มงคลประสาทศาลเจ้าพ่อเพ่งน้ำกิมไสก่อนขึ้นไปที่ชั้น 5 เพื่อวางพวงมาลัยสักการะพระพุทธชินราช พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ รวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 จากนั้นไปทักทายบรรดาข้าราชการของกทมนะคะ ส่วนการเปิดตัวทีมงานของนายชัชชาติวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ รองคนแรกรองศาสตราจารย์ดรวิษณุทรัพย์สมพลค่ะ คนที่2คือนายจักรพันธ์ผิวงามคนนี้เป็นอดีตรองผู้ว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลาออกแล้วก็กลับมารอบนี้ 3 คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชค่ะ 4 คือนายสานนท์หวังสร้างบุญ คณะที่ปรึกษาผู้ว่าประกอบด้วย นายต่อศักดิ์โชติมงคลประธานที่ปรึกษา ดรเกษราธัญลักษณ์ภาค พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะ พลอากาศโทนายแพทย์อนุชจิตตินันท์ พลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรี ดรวิลาวัลย์ธรรมชาติ นายอัธเศรษฐ์เพชรมีศรี นายพานุมาตรสุขอัมพร พี่นกเหรอ นายพรพรหมวิกิตเศษ ส่วนเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการนะคะ นายพิมุกสิมโรธค่ะ เลขานุการคนนี้เปิดตัวหลายวันแล้วนะคะ นายเอกวรัญยูอมรปาน นางสาวสนิจิวจินดา นายจิรัตน์ม้าไว นายสิทธิชัยอรัญญกานนท์ ก็แต่งตั้งเป็นหนังสือราชการเรียบร้อยนะคะ วันนี้ 1 มิถุนายน 2565 ก็ปั๊มตราชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเรียบร้อยนะคะ